สวัสดีค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ เราจะมาทำใบส่งของให้กับลูกค้าที่มีการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาที่ใบขายเชื่อนะคะ ใบกำกับภาษี slash ใบส่งของ slash ใบแจ้งหนี้ค่ะ กดเพิ่มนะคะ เลขที่เอกสารเรียงตามระบบเลยค่ะ ในรายการระบุว่าวันที่ 9 มกราคมส่งสินค้าให้กับลูกค้าบริษัท CTC Global Thailand จำกัด อ้างอิงจากคำสั่งซื้อไว้ตามใบรับคำสั่งขายวันที่ 6 มกราคม เราจะออกใบส่งของ slash ใบกำกับภาษี slash ใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้าเซ็นรับสินค้าณวันที่ส่งมอบสินค้านะคะ เราจะเลือกเป็นวันที่ 9 นะคะ เลือกลูกค้านะคะ เป็นบริษัท CTC Global นะคะ Credit Term นะคะ ตามใบสั่งขายนะคะ จากนั้นนะคะให้ค้นหาเอกสารค่ะ อันนี้จะเป็นเอกสารที่เรามีการคีย์ไว้นะคะ จะเป็นรายการ MacBook Pro จำนวน 1 เครื่องนะคะ ในราคาเครื่องละ 68,900 บาทค่ะ จากนั้นนะคะให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการออกใบส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะ โดยการพิมพ์นะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ เราก็จะได้เป็นหน้าตาใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี slash ใบส่งของนะคะ